สวัสดีครับ เรามาดู สวนแตงโมไร่แสนสุขของเรานะครับ วันนี้เราก็ จะทำการ เด็ดลูกแรกนะครับ วันนี้อากาศก็โหเพครึ้มนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 29 นะครับ วันจันทร์นะครับ แตงโมของเรา ปลูกก่อน การทำนานะครับ ตรงนี้เป็นที่ไร่ที่นานะครับ ตรงนี้เป็นที่นานะครับ ที่เราทำนานะครับ เราปลูกก่อน ทำนานะครับ ก่อนที่เราจะได้หว่านข้าวนะครับ วันนี้เราก็จะมาเด็ดลูกแรกทิ้งนะครับ เด็ดลูกแรกทิ้ง แตงโมเราเพาะต้นกล้าตั้งแต่วันที่ 16 17 นะครับก็คร่าวๆนะครับ น่าจะประมาณวันนั้นนะครับ เมษายนนะครับ 16 17 เมษาเราเพาะต้นกล้า แต่ปลูกนี้ยัง ไม่แน่ชัดว่าวันไหน นะครับ เห็นไหมครับลูกมีลูกใหญ่ๆนะครับ ที่เราเด็ดออกนะครับ เราอย่าไปเสียดายนะครับ ให้เด็ดทิ้งเลยนะครับ ลูกแรกทิ้งไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่เด็ดลูกแรกทิ้งนะครับ ก็จะทำให้ลูกแตง เนื้อไม่แน่นนะครับ อากาศวันนี้ก็ครึ้ม มันฝนจะตกนะครับ วันนี้เราเก็บ ลูกแตงไปด้วยแล้วก็ถอนหญ้าไปด้วยนะครับ เห็นลูกช่วงนี้นะครับ เห็นลูกตรงไหนเราเด็ดตรงนั้นเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องนับก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการ นับข้อนะครับ ตามจริงเราก็เด็ดก็ มันก็จะอยู่ข้อประมาณที่ 9 ที่ 10 นะครับ ที่เราเด็ดอยู่ตอนนี้นะครับ ตรงนั้นก็เด็ดได้นะครับ เด็ดได้ครับลูกนั้น อะไร เราไม่ต้องกลัวว่าลูกเขาไม่ติดนะครับ ยังไงลูกเขาก็ติดนะครับ ยังไงก็ติด ดูเขาเก็บลูกนะครับ ครับลูกใหญ่แล้วเห็นไหมครับ เห็นลูกใหญ่ไหมครับ นะครับ แตงโมลูกใหญ่ๆก็ยังเด็ดทิ้งนะครับ เราเอาลูกใหม่นะครับ ถ้าเราไม่เด็ดทิ้งนี่รับรอง เป็นลูกแรกแล้วเนื้อจะไม่แน่น นะครับ ลูกก็ไม่สวยนะครับ เมื่อคืนก็ฝนก็ตกหนักอยู่นะครับเมื่อคืนนี้ ตกหนักประมาณ ครึ่งชั่วโมง จากนั้นก็ลินแซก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  มาทั้งคืนเลยนะครับ แตงโมเราก็แป๊บเดียวเองนะครับเขาจะ ข้ามร่องแล้วนะครับนี่ ต้นแตงจะ ยอดแตงมันจะข้ามร่องตรงที่ น้ำไหลนะครับ
จะนั่งจะเห็นรุกเลยก็ช่วยดึงไป
นี่นะครับลูกอย่างนี้ก็เด็ดทิ้งเลยครับบางทีก็อาจจะคนเด็ดอาจจะมองไม่หมดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ข้อที่ เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6นี่ก็อยู่ข้อที่7นะครับลูกนี้อยู่ข้อที่7แล้วก็เด็ดทิ้งเลยนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ฉีดยานะครับทิ้งยามานานแล้วนะครับเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วนะครับเรายังไม่ได้ฉีดยาเพราะว่าช่วงฤดูฝนก็จะเรื่องยานี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เราจะไม่ค่อยได้ฉีดเท่าไหร่นี่กินได้นะครับนี่เอาไปกินต้ม แกงส้มหรือเอาไปต้มกินกับน้ำพริกนะครับได้นะครับ
เอาไปกินกัน
เพราะว่า แตงโมของเรานี้ไม่ได้ใส่ยาอะไรช่วงนี้นะครับเพราะว่าฝนตกทุกวันบ่อยครั้งนะครับเราก็ไม่ต้องไปฉีดยาอะไรนะครับก็มันจะไม่มีโรคอะไรจับมากมายนะครับช่วงนี้ ลูกเล็กลูกน้อยอย่างนี้เราก็เด็ดออกได้เลยนะครับเพราะว่ายังไงก็ เป็นลูกแรกอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราให้ภรรยา คนเก็บ เราเป็นคนถ่ายนะครับถ่าย วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับ แตงโมนะครับจะงามไม่งามให้สังเกตดูที่ยอดนะครับยอดของเขาจะ อวบข้อยาวนะครับเห็นไหมครับข้อเขาจะยาวนะครับเห็นไหมครับแตงโมงามจะข้อยาวอวบนะครับ ยอดเขาจะ วันหนึ่งวันหนึ่งนี่ยอดเขาเดินได้ เร็วมากเลยนะครับ แตงโมนะครับเรานับวันยังไงนะครับนับวันแต่ละคนนับไม่เหมือนกันนะครับ ตามจริงนะครับถ้าให้ถูกต้องเลยนะครับนับ ที่แม่นยำเลย ต้องนับตอนที่เราเด็ดลูกนะครับ เราเด็ดลูกวันไหน จากที่เราเด็ดลูกไปแล้วนะครับ เด็ดลูกวันนี้ครับอีกนับไปเลย20 วันนะครับแตงรับรองก็จะได้เก็บผลผลิตนะครับ ก็จะเก็บได้นะครับ นับวันนี้แหละครับเราวันนี้เราวันที่29ก็นับไปเลยครับจากนี้ ไปอีก20 วัน นะครับ ประมาณ20 วันนะครับก็ โดยประมาณนะครับ แถวนี้ไปก็ประมาณวันที่17 18น่าจะถึงเวลาเก็บลูกนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมกะเอานะครับผมกะเอานะครับแล้วเราไปดูที่ลูกอีกครั้งหนึ่ง ว่าพอเก็บหรือไม่พอเก็บนะครับ
แค่นี้17 18แค่นี้20นู่น
ก็ประมาณ อุ้ยตุ๊บไปแล้ว หญ้าเราเห็นหญ้าเราก็ถอนไปด้วยนะครับ ต้นแตงเห็นไหมครับลูกต้นเครือนี้นะครับนี่ มันยังไม่มีลูกแรกติดเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้เราก็เด็ดทิ้งเลยนะครับไม่ต้องเอาไว้นะครับ เราไม่เอานะครับเราเอาลูก นับดูครับใน1 2 3 4 5 6 7นี่มันข้อที่7แล้วก็จะมี8 9 10ข้อที่10ก็จะมีลูกอีกหนึ่งลูกนะครับเราไม่ต้องเด็ดทิ้งเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวนะครับยังไงเขาก็ จะติดลูกข้อที่อื่นไปอีกครับ ไม่เป็นไรนะครับถ้าใกล้ตอเกินเราก็เด็ดทิ้งนะครับ แค่นี้นะครับยังไงก็ติดตามนะครับติดตาม ของเราก็มีต้นเล็กด้วยนะครับฝั่งทางนู้นนะครับ มีต้นเล็กด้วย เพิ่งตัดยอดไปเมื่อวานนะครับวันนี้เราก็ มาเด็ดลูกต้นใหญ่ นะครับที่เด็ดลูกแรกนะครับเพราะว่าลูกแรกเนี่ยเขาก็จะโตเร็วนะครับที่จริงเราก็เด็ดให้ลูกใหญ่ๆไว้นะครับเพราะว่า ลูกมันจะได้เดินไกลๆนะครับหน่อยนะครับกว่าจะติดลูกเนี่ยครับมันก็จะติดที่ไกลๆนะครับให้เราเด็ดลูกออกเลย ลูกใหญ่ๆหน่อยอย่าไปเด็ดลูกเล็กนะครับเด็ดลูกเล็กบางทีเรามองไม่รู้ลูกเล็กที่เกิดที่หลังเราก็ มองไม่เก็บไม่หมดนะครับก็จะมีลูกแรกเยอะนะครับเราก็ให้เก็บลูกใหญ่ๆหน่อยมันจะได้โตไล่เลี่ยกันนะครับแล้วก็ เวลาลูกติดมันก็ จะติดรุ่นๆราวคราวเดียวกันนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ